รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อประนอมพงษ์เผื่อนนะคะ เป็นวิทยากรของกศน.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้ป้าจะมาแนะนำเรื่องการสานตะกร้าจีนโบราณหกเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตะกร้าอันนี้มันใช้ประโยชน์ได้มากค่ะ มันความคงทนมัน มีนานถึงใช้ดีๆถึง10 ปีนะคะ เก็บไว้ดีๆ ต่อจากนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการสานกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะสานมาเรียนรู้ การสานตะกร้าจีนโบราณนะคะ เราก็ต้อง มีการดูไม้ไผ่เลือกไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ก็ต้องเอาที่มัน ไม่แก่จัด แล้วก็ไม่อ่อนจัด ถ้าเกิดแก่จัดนะคะ มันก็จะพอเราจักแล้วมันก็จะกรอบ มันจะหัก ถ้าเกิดอ่อนจัดนะคะ มันก็จะเวลาเราจักแล้วไปตากแดด มันก็จะหดไม่ได้รูปทรงนะคะ ต้องเอากำลังดี แล้วเวลาเลือก ไม้ไผ่ที่มันจะจักดีได้เนื้อ เราก็ต้องดูตาจากตาไม้ไผ่นะคะ ต้องดูตาที่มันเล็กที่สุด ป้องที่ตาเล็กๆ มันก็จะจักได้ไม่ค่อยเสียค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีหวายไว้สำหรับพันสายนะคะ แล้วก็จะมีมีด มีกรรไกร มีแค่นี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มดูการ สานกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ตอก6เส้นค่ะ ตอก6เส้น แล้วก็ใช้ วางลงไปกึ่งกลาง แล้วก็ใช้ ฝาทับซ้าย แล้วเราก็เอาเส้นที่สอง งัดเส้นล่างขึ้นมาเส้นบน แล้วเราก็หมุนนะคะ ค่อยๆหมุนอย่าปล่อยมือนะคะเรา ก็สอดเส้นตอก เส้นต่อไป เอามาขัดให้มันเป็นตานะคะ แล้วเราก็หมุน หมุนค่ะ หมุนแล้วก็ขัด เอาสอดเข้าไปนะคะแล้วก็ขัด เอาเส้นล่าง เอาขึ้นมาเส้นบนแล้วเราก็หมุนอย่าปล่อยมือนะคะ พอเส้นสุดท้ายเราก็เอาเส้นบนลงไปข้างล่าง แล้วเราก็เอาเส้นที่6นะคะ เส้นที่6สอดเข้าไปในเส้นที่2ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขัดกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็งัดเส้นล่างขึ้นมาขัดเส้นบน ก็เป็นอันว่าเสร็จหนึ่งตานะคะ แล้วทีนี้พอได้หนึ่งตาแล้วนะคะ เราก็เอาเส้นนี้สอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วเรายังไม่ต้องขัดนะคะ แล้วเราก็หมุน แล้วก็หมุนหมุนมาหมุนมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็เอาเส้นล่างขึ้นมาไว้เส้นบนให้มันเป็นอย่างนี้นะคะเป็นคู่กัน แล้วเราก็เอาตอกอีกเส้นหนึ่ง เอาตอกอีกเส้นหนึ่งมาใส่นะคะ ใส่ข้างล่างเพื่อเอามางัดอันนี้ไว้แล้วเราก็เอาเส้นล่างสุดขึ้นมาไว้เส้นบน นะคะแล้วเราก็หมุน หมุนนะคะแล้วก็งัดเส้นล่างขึ้นมาไว้เส้นบนแล้วเราก็เอาเส้นนี้ ขัดลงไป มันจะมีรอยขัดอยู่ค่ะ อันนี้ก็เอาเส้น บนลงไปเส้นล่าง นะคะแล้วก็หมุน เอาเส้นล่างขึ้นมาเส้นบน แล้วเขาจะเป็นคู่ๆอยู่อย่างนี้ค่ะแล้วก็เอา ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ขัด เส้นไหนเป็นเส้นล่างเราจะต้องเอามาขึ้นบนตลอด แล้วก็เอาเส้นล่างขึ้นมาจะเป็นคู่อยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ขัดลงไป แล้วก็เอาเส้นล่างขึ้นมาขัดเส้นบนให้เป็นขัดกัน เราก็เอาเส้นล่างขึ้นเส้นบน อันนี้ตอนจบแล้วนะคะสองตาละ อันนี้จะเป็น ตาที่สองนะคะเนี่ย เราก็สานอย่างนี้ไปเรื่อยๆพอมันเป็นคู่อย่างนี้นะคะเราก็เอา ตอกอันนี้จะง่ายแล้วค่ะ อันนี้มันจะเป็นช่วงๆอยู่ค่ะ แล้วเราก็ขัดกัน นะคะแล้วก็หมุน มาใส่เส้นนี้อีก เอาเส้นล่างเอาเส้นบนลงเส้นล่างแล้วเราก็ยก แผงที่มันเป็นแผงๆนี่ขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ขัดตา ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะจนกว่าเราจะพอใจว่ามันได้ เราจะแล้วแต่เราจะเอา ลูกใหญ่ลูกเล็กขนาดไหนนะคะ สานไปเรื่อยๆจนได้ลักษณะนี้นะคะพอได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ เอา เราจะมีไม้3อันค่ะ มีไม้ขัดก้น3อันนะคะ เราก็ขัดตามตาช่องที่มันเป็น ช่องอยู่ ขัดสัก2ตาค่ะ ให้มันเหลือไว้2ตา เราก็ขัดก้นไปก่อน ขัดก้นนะคะมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะพอลักษณะนี้ปุ๊บนะคะเราก็เริ่มสานเลยค่ะ เราก็เริ่มสานให้มันเป็นตัวเวลาสานนะคะเราก็ จะทำเหมือนก้นนะคะ แล้วก็สานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สานไปรอบๆรอบๆจนกว่าเราจะได้ความสูงขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มใส่ขอบกันเลยนะคะ ใส่ขอบก็เราจะเหลาไม้ เล็กๆกลมๆ7อันค่ะ แล้วเราก็เริ่มเสียบนะคะ เริ่มเสียบขอบกันนะคะ เสียบเข้าไปช่องแรกแล้วก็นับมา 1 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็มาลงช่องที่8ค่ะ เราก็เริ่มเสียบอันที่2นะคะ อันที่2แล้วก็โค้งไปแล้วก็ เว้นมาอีก2ช่อง แล้วก็เสียบไปเรื่อยๆจนกว่า จะครบ7เส้นนะคะ เสียบตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ เว้นมา2ช่อง มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าหมดรอบพอหมดรอบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอเราทำขอบจนสุด แล้วนะคะ มันก็จะมาเป็นรูปกลมๆอย่างนี้ค่ะมันจะมีเศษที่มัน ออกมาเราก็ใช้กรรไกรตัดให้มันเลี่ยมเสมอกับขอบ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำสายกันนะคะ สายก็คือเราจะเหลาไม้ อัน เส้นกลางเราก็จะใหญ่นิดนึง แล้วเราก็จะมาเริ่มเสียบ จากมุมนี้นะคะคือว่าเฉลียง มันมี6มุมนะคะเราก็จะเริ่มจากสองมุมนี้ค่ะตัวกลางตรงนี้ ตัวใหญ่สายแรกเราก็จะเสียบตรงกลางกะ เอาไว้ตรงไหนเป็นตรงกลางเราก็เสียบเลยค่ะ แล้วก็เสียบ แล้วเสียบลงไปนะคะแล้วก็ดึง อันนี้ลงมาให้มันพอดีค่ะ แล้วก็ เอาเส้นที่สองนะคะ เอาเส้นที่สองที่เราเหลาไว้แล้ว เราก็ดูมุมค่ะ เราเสียบจากตรงนี้มาใส่มุมเลยนะคะ มาใส่มุม ค่ะแล้วอีกอันหนึ่งนะคะ เราก็มาเสียบข้างนี้แล้วก็ทะแยงไปใส่มุมเลยค่ะ พอเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้เราก็ มาพัน มาลองพันสาย พันสายก็ไม่ยากค่ะ เราก็ใช้หวาย ที่เราเตรียมไว้นะคะมาพัน เราก็จะมาพันแค่ตรงที่มือจับพันสายค่ะ เราก็จะเอาใช้ หวาย พันนะคะ พอเราพันสายเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาไป เดี๋ยวเราก็เอาไปชุบวานิชค่ะ พอชุบเสร็จแล้วนะคะมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ มันก็จะได้ตะกร้าที่สวยงามคงทนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางประนอมพงเผื่อนกับทีมงานกศน.ของพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ